คือหนึ่งไอ้เดินมัน ไอ้เดินมาแต่ไม่ได้เดิน
มาอย่าง
มาถึง หาเลาะเบิง
สวัสดีครับ EP.2 ครับ กับไอายครับนี่ สิพามาเบิงสวนทุเรียนสวนกล้วยใหม่ นี่ครับ
สวนส้มโอสวน ทุกอย่าง
เพิ่นปลูกมาทุกอย่างครับ อู้สมโอไหม พูดหน่อย มากับไอายครับมื้อนี้ครับ ก่อนจะไปรับชมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนำเนี่ยครับเด้อเป็นกำลังใจให้นำนะครับนี่ แหละครับ การนำเสนอครับมื้อนี้ นี่ครับ อู้ลมเลื่อนลมเลื่อนแน่ครับ เพิ่นปลูกไผ่นำนี่ครับนี่ เดี๋ยว บรรยากาศเนี่ยบ่ต้องบ่ถึงครับ ปลูกไผ่ ปลูกกล้วยครับนี่กล้วยครับเนี่ย คุณนะ สวนคุณนเรศครับ เป็นซื้อลูกสาวเพิ่นเด้อครับ เด้อ คุณนเรศ ยายเราบ่ได้บอกซื้อครับว่าเป็นเรา
ได้ง่ายคือไม่ใช่ลำ
คุณยายลำ นี่ครับ
คือยายลำไอ้โคกสั้น
คุณยายลำโคกสันครับนี่ ยายอนุญาตให้มาถ่ายเบิ่งครับ การปลูก พืชเศรษฐกิจครับปลูกไผ่นี่ครับนี่โอ้เบิ่ง
เศรษฐกิจพอเพียง
เศรษฐกิจพอเพียงครับไผ่คน ติดกับห้วยครับว่าง่ายๆครับนี่ กล้วยก็ว่าแม่นน้อยๆดีครับเดี๋ยวผมจะแพร่ให้เบิ่งครับเบิ่งตีครับเพิ่นนะ ต้นกล้วยต้นมะม่วง ต้นบักสมโอ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งต้นทุเรียนต้นบักสมโอนะครับ
จอดที่แรกถาม เพิ่นว่า
นี่ครับ สวนบักซีดาครับ ฝรั่งกิมจูครับนี่ ครับมันปลูกไว้ครับนี่ หัวไว้หลายอยู่ดีครับนี่ หน่วยมันครับ นี่ คุณครับทางคุณครับคุณ เราพาเขาไปเบิ้งครับ ฝรั่งกิมจู โอ้ นี่ครับ หลายครับคุณปลูกไว้ครับ ปลูกไปขายครับ ไปกินน้ำครับ ติดตามน้ำเลยนะครับเด้อนี่แหละครับ ไปพาไปเบิ้งบักส้มโอครับ ไปครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งส้มโอครับ
ดอกไม้สีทอง
นี่กล้วยครับ ของต้นมันนะครับ แต่ว่ากล้วย งามๆครับ
อันนี้
มะม่วง
มะม่วงดอกไม้สีทอง
มะม่วงดอกไม้สีทอง นี่ครับ ส้มโอ ทองดีไว้ นี่ส้มโอทองดีครับ อู้โดกแห้งอีหลีครับนี่เบิ่งเนี่ย เนาะ อ๋อตัว จักไรได้ โอ้หลายดีครับ นี่เบิ่งผมก็จิ ถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเด้อหลายหลายช็อตครับ หลายๆ EP เอาง่ายๆครับนี่ เดี๋ยวผมพาเขาไปเบิ่งนี่ครับนี่ ส้มโอทองดีครับนี่ นี่ หน่วยใหญ่ดีครับนี่ โลนมันโลนกับมีนี่ครับเต็มเลยพุ่นนะ นะครับ เบิ่งที่ครับนี่ นี่ ลูกเบลอเลย นะครับ รกมากครับ เบิ่งเนี่ยครับเบิ่งเนี่ย รกดีดีครับเพราะแม่นว่า อันนี้นี่ครับนี่ครับนี่ครับโลนกับพองกันครับเบิ่งเนี่ย นะ นะครับ ต้นนี้บ่ต้องบ่ถึงเลยครับนี่ เยอะมากๆหน่วยใหญ่พร้อมครับเบิ่งเนี่ย อู้ นี่ครับ ทายบ่หวาดบ่ไหวแล้วครับเนี่ย ส้มโอครับ
เนี่ยลูกน้องไปกินเงาะลูกน้องกันตรงนี้อยากเอา
นี่แหละครับ สวน ของคุณนเรศครับ บักส้มโอครับเนี่ย โอ้เยอะมากเลยครับ นี่ครับ อยู่ตรงกลางเลยดิครับนี่ ก็จะมี ต้นกล้วยล้อมรอบครับ ครับ พาเบิ่งครับ มันโลนกับเท่านั้นนี่ครับโลนกับหลายครับ นี่ เกษตรผสมผสานนะครับเด้อเกษตรแบบพอเพียงครับนี่ พิกัดก็อยู่โคกสันนะครับเด้อนี่ บ้านโคกสั้นครับนี่ จังใดก็ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนำนะครับเด้อกดกระดิ่งนำนะครับจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนำครับนี่ มื้อนี้ผมกับอ้ายก็จะได้มา ถ่ายแบบ การปลูก ผลไม้ครับ เพื่อ เศรษฐกิจครับแบบผสมผสานครับนี่ ให้เบิ่งครับ จะมีบักซีดากิมจูกล้วยแน่บักส้มโอแน่นะครับ ปะปนกันไปครับนี่ยังไงก็ฝากช่องฮักอีสานน้ำ ฮักอีสานนะ Channel นำเลยนะครับ เด้อนี่ฝากเป็นกำลังใจให้นำนะครับนี่ การนำเสนอครับ การปลูก ผลไม้ครับ นี่ตาม บ้าน นี่นะครับ จังนี้ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับ นี่ครับ สวัสดีครับ